ตอนที่ 74 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ผู้รับผิดชอบในการบริหารและปกครองบ้านเมืองเช่นมหาอำมาตย์เสนาบดีและข้าราชการชั้นสูงต่างๆสมควรปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแสวงหาเกียรติโดยการประพฤติสุจริตต่อประชาชนและบ้านเมืองกระทำตนให้เป็นที่น่านับถือไม่ใช่มัวเมาในการแข่งขันกันหาผลประโยชน์สร้างความร่ำรวยให้แก่ตัวเองจากการทุจริตต่อคดโกงโดยใช้อำนาจหน้าที่ที่ตนเองมีเพื่อจะได้อวดกันว่าใครได้ทรัพย์มากกว่ากันการจะกระทำดีต่อประชาชนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือซับซ้อนเพราะผู้คนที่อยู่ในฐานะที่สูงกว่าปกติประชาชนก็มักจะให้เกียรติและเชื่อ ฟังโดยดีอยู่แล้วข้อสำคัญอยู่ที่ว่าขอให้กระทำตนให้ประชาชนเชื่อได้ว่าตนเองดำรงและตั้งมั่นอยู่ในความสุจริตเมื่อพยายามทำทุกอย่างเพื่อประชาตินปกป้องคุ้มครองประชาชนประชาชนย่อมช่วยไม่ให้คนเหล่านี้ลำบากนอกจากนี้ยังมีสุจริตธรรมช่วยคุ้มครองรักษาให้อีกชั้นหนึ่งแต่คนใหญ่คนโตเหล่านี้โดยมากมักจะละเลยหลงลืมในเรื่องนี้ไปเมื่อมีอำนาจบารมีแล้วก็เอาแต่หลงมัวเมาลุ่มหลงไรอำนาจโมหะจิตครอบงำเสียจนโงหัวไม่ขึ้นต่อให้มีแสงสว่างสาดส่องก็ไร้ประโยชน์ต่อคนจำพวกมัวเมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาคนจำพวกนี้ทั้งที่ดำรงอยู่ได้ เพราะประชาชนแต่กลับทำท่าทางดูหมิ่นประชาชนเสียอย่างนั้นโสรัตกล่าวถามขึ้นว่าถ้าเป็นแบบนี้จะมีหนทางแก้ไขเช่นใดได้บ้างครับท่านอาจารย์ข้าพเจ้าอยากจะให้บ้านเมืองของเราอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ให้คนส่วนมากอยู่ในฐานะที่พอจะเลี้ยงตัวเองได้ไม่เดือดร้อนให้คนอยู่ในฐานะที่พอๆกันจะมั่งมีหรือยากจนกว่าให้แตกต่างกันไม่มากมายนักท่านอาจารย์รามาสอนกล่าวตอบว่า สภาพโดยรวมของประเทศของพวกเรานี้ไม่ใช่เพียงแค่ที่กรุงราชคฤห์ที่เดียวที่เป็นแบบนี้เมืองอื่นๆก็มีสภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันนัก ส่วนวิธีแก้ไขนั้นก็พอจะมี ทางอยู่แต่จะต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายและคนส่วนมากย่อมจะต้องไม่ใจเป็นธรรมธรรมแห่งครอบครัวธรรมแห่งสังคมและธรรมของบ้านเมืองและต้องปฏิบัติตามธรรมเหล่านั้นคนส่วนใหญ่จะต้องเป็นผู้เสียสละส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความเพียรชอบมีความกตัญญูเวทีมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองต่อมารดาบิดาต่อหน้าที่การงานและบ้านเมืองไม่ใช่อย่างที่คนส่วนใหญ่เป็นคนเห็นแก่ตัวทำลายทุกอย่างที่ขัดขวางการได้มาถึงผลประโยชน์ส่วนตนเบียดเบียนใครต่อใครเพื่อประโยชน์ของเขาเองแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยการไม่เลือกวิธีการและ ไม่ว่าผลที่ตามมาจากการกระทำนั้นๆจะทำให้ใครหลายๆคนจะต้องประสบกับความอดอยากลำเค็ญส่วนพระราชาพิมพิสารของเรานั้นทรงเป็นพระราชาที่ดีที่สุดที่น่าเคารพนับถือสูงสุดแต่พระองค์เพียงพระองค์เดียวทรงย่อมไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงทุกที่พวกห่างพระเนตรพระกรรณนั่นแหละที่ชอบประพฤติเป็นเหลือบสูบเลือดจากประชาชนมีทั้งการเอาเปรียบคดโกงซึ่งหน้าและ แอบคดโกงยกตัวอย่างเช่นประชาชนส่วนมากต้องการให้งานที่เกี่ยวข้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างรวดเร็วก็ยอมมอบเงินทองให้บางส่วนเพื่อให้สมดังปรารถนาเวลาผ่านไปเมื่อประชาชนส่วน ใหญ่ถูกสูบเลือดสูบเนื้อไปจนผายผอมบ้านเมืองก็ย่อมจะต้องทรุดโทรมเพราะประชาชนคือผู้หล่อเลี้ยงให้บ้านเมืองดำรงอยู่ได้นั่นเองในปัจจุบันนี้ต้องถือว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นดีขึ้นมาบ้างแล้วเนื่องจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีส่วนช่วยชะล้างจิตใจที่โสมมของคนใหญ่คนโตที่มีอำนาจเหล่านั้นให้สะอาดขึ้นมาบ้างแม้เป็นครั้งคราวก็ยังดี ในวันเดียวกันนั้นตอนเย็นๆที่หลังบ้านของท่านภูสะนะทั้งสามสาวคือรัศมีสาวิตรีและภาราตีได้นั่งสนทนากันอยู่ภายในสวนพวกเธอนั่งกันบนเสื่อบนพื้นหญ้าอันอ่อนนุ่มใต้ต้นข่อย ที่ได้รับการตกแต่งให้เป็นรูปนกยูงรำแพนสถานที่แห่งนี้รื่นรมมากยิ่งนักรัศมีกำลังถักถุงไหมสำหรับใส่กหาปณะสาวิตรีกำลังนั่งร้อยดอกไม้เพื่อให้พินพิมานนำไปถวายพระในเวลาเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดินภาราตีกำลังชุนผ้าเก่าเพื่อมอบให้คนยากคนจนที่มักจะมาขอเครื่องนุ่งห่มที่ประตูบ้านเสมอในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่ทั้งสามได้มีโอกาสรู้จักและใช้เวลาร่วมกันมาต่างก็รู้สึกผูกพันกันดั่งพี่น้องคลานตามกันมา จากนั้นในช่วงหนึ่งภาราตีก็เอ่ยขึ้นมาว่า นี่สาวิตรีพี่ชายของฉันนั้นเอาแต่พูดถึงเธออยู่ตลอดเวลาเลยรัศมีหันมา กล่าวพลางทำท่าล้อเลียนว่าที่พูดขึ้นมาเช่นนี้นี้จะเป็นแม่สื่อหรืออย่างไรภาราตีโบกไม้โบกมือก่อนที่จะรีบกล่าวว่าไม่ใช่เช่นนั้นนะที่พูดออกมาเพราะเป็นเช่นนั้นจริงๆนะสาวิตรียังคงร้อยดอกไม้ต่อไปโดยอาการสงบมีเพียงแก้มที่มีสีแดงเรื่อๆขึ้นมาเท่านั้น จากนั้นยิ่งขึ้นเป็นสีแดงชัดขึ้นมาเมื่อภาราตีกล่าวออกมาว่า ถ้าฉันได้พี่สะใภ้อย่างสาวิตรีแล้วละก็ฉันรักตายเลยรัศมีหันมากล่าวตอบแทนว่าน่าเสียดายนะที่สาวิตรีเขาไม่มีหัวใจให้ใครอีกแล้วเนี่ยสิภาราตีก็กล่าวต่อว่านั่นสินะฉันว่าพี่ชายของฉันคงจะ ต้องอกหักชอกช้ำใจเป็นอันมากแน่ๆรัศมีกล่าวถามว่าแต่ในเรื่องนี้สารัตเองก็น่าจะรู้ดีอยู่ก่อนแล้วนี่ว่าสาวิตรีกับนคราเขานั้นแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้กล่าวจนจบประโยคภาราตีก็ยกมือขึ้นมาตีที่แขนของอังสิมาแล้วหญิงงามทั้งสองก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมๆกันจนทำให้สาวิตรีพลอยหัวเราะไปด้วยแต่ดูจะผสมไปด้วยความเขินอายจากนั้นภาราตีก็กล่าวขึ้นว่า รู้สิทำไมพี่เขาจะไม่รู้กันล่ะแต่พี่เขาบอกว่าทำยังไงก็ไม่อาจจะห้ามใจได้ไม่รู้เป็นอะไรมาแต่ชาติไหนกันพอได้เจอหน้าครั้งแรกก็กลับเอาไปฝันถึงนี่น่าจะเป็นที่ เขาเรียกกันว่ารักแรกพบแล้วกระมังรัศมีรีบเอ่ยแซวว่าโอ้เป็นถึงขนาดนั้นเลยหรือพาราตีกล่าวตอบอีกว่ายิ่งกว่านั้นอีกเนี่ยสิรัศมีถามต่อว่าอะไรงั้นหรือพาราติกล่าวตอบว่าก็พี่เขาถึงกับละเมอออกมาอีกด้วยรัศมีถามต่อว่าแล้วเธอรู้ได้เช่นไรกันพาราตีตอบกลับว่านั่นก็เพราะห้องนอนอยู่ติดกันน่ะ